บทที่เจ็ดสิบแปดมนทินของสมณะ ภิกษุรัตตัญญูเดินคุยกับผู้เป็นศิษย์ตลอดทางยังไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ข้างฝ่ายศิษย์นั้นเล่า แม้จะเหนื่อย และอยากหยุดพัก หากก็เกรงใจผู้เป็นอาจารย์ ซึ่งไม่กล้าขออนุญาต อาจารย์ของท่านเดินตั้งแต่กลางดึกกระทั่งสว่าง หนทางที่เดินมีแต่แนวป่า ไม่พบหมู่บ้าน หรือผู้คนที่ไหนเลย ข้าวปลาอาหารหรือก็ไม่ได้ฉัน แม้ท้องจะร้องว่าหิว แต่ท่านก็ไม่สนใจ คิดแต่ว่า ในเมื่อหลวงพ่อท่านอดได้ เราเป็นศิษย์แถมยังหนุ่มแน่น จะยอมแพ้ได้อย่างไรกัน ท้องเอ๋ย เจ้าอย่าร้อง ท้องเอ๋ย เจ้าอยากร้องก็ร้องไป เถิดนะ ตำรวจไม่จับหรอก หลวงพ่อครับ เมื่อไหร่ผมจะพ้นจากความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างหลวงพ่อบ้างครับ ศิษย์ถามขึ้นหลังจากที่เหนื่อยจนพูดไม่ออกไปพักใหญ่ๆ ถามตัวเองสิ เราจะไปรู้ได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่ได้เป็นเธอ ภิกษุรัตตัญญูตอบ ถึงหลวงพ่อจะไม่ได้เป็นผม แต่หลวงพ่อก็รู้จักผมดีกว่าที่ผมรู้จักตัวเองเสียอีก รู้ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และอนาคตชาติของผมอย่างที่หลวงพ่อบอกมา เพราะฉะนั้น หลวงพ่อต้องตอบคำถามผมได้ เว้นเสียแต่หลวงพ่อจะไม่ต้องการจะตอบ ถ้าเราจะบอกเธอว่าเราไม่ต้องการตอบล่ะ ผมอยากทราบเหตุผลครับ เหตุผลอะไร เหตุผลที่หลวงพ่อไม่ต้องการจะตอบนะครับ เหตุผลก็คือเราไม่อยากตอบ เอาละไม่ต้องถามต่อ เรารู้นะว่าเธอจะถามอะไร แต่จะบอกให้รู้ว่า อะไรที่เราไม่ตอบก็แปลว่าสิ่งที่ถามนั้นไร้สาระ หากถามในสิ่งที่เป็นสาระ เราจะตอบ เอาละ เธอถามเรามามากแล้ว คราวนี้เราจะถามเธอบ้างละ ไหน ตอบเรามาสิว่า มนทินของสมณะมีอะไรบ้าง มนทินของสมณะมีสิบสองอย่าง ได้แก่อภิชฌาพยาบาท โกรธ ผูกโกรธ ลบหลู่บุญคุณท่าน ตีเสมอ ริษยาตรณี มักอวด มายา ปรารถนาลามก และข้อสุดท้ายคือ เห็นผิด ทั้งสิบสองข้อนี้คือมนทินของสมณะครับ ผมละมนทินเหล่านี้ได้เกือบหมดแล้วครับ ประโยคสุดท้ายเป็นการตอบที่เกินคำถาม เกือบหมดไม่ได้สิ ต้องละให้หมด จะชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันชอบของสมณะ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอน ข้อไหนบ้างที่เธอยังละไม่ได้ อาจารย์ถามศิษย์ ข้อสามครับ ผมยังละโกรธไม่ได้โดยสิ้นเชิง คือไม่สามารถจะละได้ในทันทีต้องกำหนด โกรธหนอ โกรธหนอ เสียก่อน เรียกว่าถึงจะละไม่ได้ แต่ก็ไม่เก็บมันไว้ให้ตกตะกอนจนกลายเป็นผูกโกรธหรอกครับ การที่เธอสามารถกำหนดให้มันหายไปได้ ก็เท่ากับเธอละมลทินของสมณะได้ และได้ชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันชอบของสมณะ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอน ที่เรานำเรื่องนี้มาเป็นหัวข้อสนทนา ก็เพื่อจะได้ให้เธอสังวรระวังให้มาก สมณะจะต้องละมลทินสิบสองอย่างนี้ให้ได้ จึงจะก้าวหน้าในการถือเพศบรรพชิต ในอนาคตจะมีคนปลอมมาบวช พวกเขาโกนผมห่มผ้ากาสาวะ แต่ละมลทินของสมณะไม่ได้ แม้แต่ข้อเดียว จึงไม่ประสบความสำเร็จในการถือเพศบรรพชิต เพราะทำตนเป็นเศษมนุษย์ บุรุษโคมลอย ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ หลวงพ่อครับ ผมจะสังวรระวังให้มากที่สุด คนเป็นศิษย์รับคำหนักแน่น แม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อย แต่การได้สดับสัทธรรมจากสัตบุรุษ ก็ทำให้จิตใจแช่มชื่น เพลิดเพลิน จนลืมความเหน็ดเหนื่อยหิวโหยลงได้ เพราะเกิดธรรมปิติมาแทนที่เพลิดเพลินจนลืมความเหน็ดเหนื่อยหิวโหยลงไปได้ เพราะเกิดธรรมปิติมาแทนที่ หลวงพ่อดำประสงค์จะให้ศิษย์ได้เรียนรู้ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ จึงถือโอกาสถ่ายทอดความรู้ด้านปริยัติให้เขาไปในตัว ท่านรู้ว่าเมื่อศิษย์บริบูรณ์ด้วยปริยัติและปฏิบัติแล้ว ปฏิเวทก็จะตามมาอย่างไม่ต้องสงสัย ขณะนี้เขากำลังอยู่ในระหว่างอบรมบ่มอินทรีย์ เมื่ออินทรีย์แก่กล้าสุกงอมได้ที่เมื่อใด เมื่อนั้นก็จะบรรลุธรรมขั้นสูงสุด เป็นอันเสร็จสิ้นกิจอันพึงกระทำเพื่อตน เพราะได้บรรลุอัตตหิตตสมบัติ แล้วหน้าที่อันพึงกระทำเพื่อตนจึงไม่มีอีกต่อไป จะมีแต่หน้าที่อันพึงทำเพื่อผู้อื่นที่เรียกว่า ปริหิตะปฏิบัติเท่านั้น เธอรู้หรือไม่ สมัยพุทธกาลบุคคลที่ตอบปัญหาได้ทุกเรื่องคือใคร อาจารย์ถาม ด้วยหมายจะเพิ่มพูนความรู้ภาคปริยัติให้แก่ศิษย์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ อย่างในมงคลสูตรซึ่ง ที่มาก็คือเทวดาและมนุษย์ถกเถียงกันนานถึงสิบสองปี ว่าอะไรเป็นมงคลของชีวิต เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อให้พระองค์ทรงตัดสิน จึงเกิดมงคลสูตรขึ้น ถูกแล้ว นอกจากนี้พวกเจ้าลัทธิอื่นๆที่พยายามแข่งดีแข่งเด่นกับพระพุทธองค์ แต่พอถูกถามคำถามปัญหายากๆก็ตอบไม่ได้ เธอเคยได้ยินปัญหาอุเทศและไวยากรณ์ไหม ที่มีตั้งแต่หนึ่งข้อสองข้อไปจนถึงสิบข้อ ซึ่งนักบวชในศาสนาอื่นตอบให้สมบูรณ์ไม่ได้ แต่พระพุทธองค์ทรงตอบได้ ไม่เคยครับ หลวงพ่อกรุณาให้ความรู้แก่ผมด้วย ตกลง เราก็อยากให้เธอได้รู้ไว้ เวลามีใครมาลองภูมิจะได้ตอบเขาได้ เดี๋ยวคืนนี้คนชอบลองภูมิ มีเยอะ อย่าว่าแต่พวกที่นับถือศาสนาอื่นเลย ที่นับถือศาสนาเดียวกัน ก็ยังชอบ ต่อไปจะมีพวกมหาปริญญามาลองภูมิเธอ คนพวกนี้เขาเก่งแต่ปริยัติ แล้วก็ร้อนวิชา ชอบเที่ยวท้าทายคนโน้นคนนี้ แต่เธอไม่ต้องกลัวคนพวกนี้หรอก ถึงเธอจะไม่ได้เป็นมหาปริญญาแต่ก็จะตอบเขาได้ เพราะการปฏิบัติทำให้เธอรู้แจ้งเห็นจริง ไม่มีทางจนมุม พวกเขานั่นแหละจะจนมุม เพราะเมื่อเธอถามเรื่องลึกซึ้งเขา เขาจะตอบไม่ได้ เพราะไม่เคยปฏิบัติ ถ้าเช่นนั้นผมขอความกรุณาหลวงพ่อช่วย ให้ความรู้ด้านปริยัติแก่ผม เท่าที่เวลาและโอกาสจะอำนวยนะครับ ความจำผมดี ผมรับรองว่าฟังครั้งเดียวก็จำได้ นี่แหละเป็นเหตุผลสำคัญที่เราต้องการให้เธอเรียนรู้ด้านปริยัติ แม้จะไม่จำเป็นในการบรรลุมรรคผล หากก็จำเป็นในการเผยแผ่พระศาสนา ซึ่งในอนาคตเธอจะต้องรับหน้าที่นี้ และจะทำให้คนต่างชาติต่างศาสนา มีโอกาสนำธรรมะไปปฏิบัติ เธอจะทำให้พวกเขาเกิดศรัทธาเลื่อมใส จำได้ไหม เมื่อเธอพบเราครั้งแรกที่ขอนแก่น เรายังไม่ยอมรับเธอเป็นศิษย์ แต่บอกว่าอีกเจ็ดวัน เธอจะได้พบครูบาอาจารย์ที่เก่ง ไม่มีใครเทียบเท่า ในอนาคตเธอจะเก่งไม่แพ้ครูบาอาจารย์ของเธอ หลวงพ่อครับ ผมไม่คิดจะตีเสมอครูบาอาจารย์หรอกครับ ผมอยากเรียนให้รู้ในสิ่งที่หลวงพ่อกำลังสอนผมนะครับ ภิกษุวัยสี่สิบห้าทวง เพราะอยากได้ความรู้ ตกลงเมื่อเธออยากรู้เราก็จะบอก ปัญหาข้อแรกก็คือ อะไรชื่อว่าหนึ่ง เธอตอบได้ไหม สงสัยว่าไม่ได้ครับ นิมนต์หลวงพ่อเฉลยพอเป็นแนวทางก่อน เผื่อข้อต่อๆไปผมอาจเดาถูก เมื่อศิษย์มาขออย่างนี้ อาจารย์จึงต้องเฉลยว่า สัตว์ทั้งปวงอยู่ได้ด้วยอาหาร นี้ชื่อว่าหนึ่ง ข้อต่อไปอะไรชื่อว่าสอง อาจารย์ถามต่อ นามกับรูปใช่ไหมครับ ศิษย์ตอบอย่างไม่มั่นใจนัก ถูกแล้ว เก่งนี่ เราขอถามต่อ อะไรชื่อว่าสาม เวทนาใช่ไหมครับ เพราะเวทนามีสามคือสุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา อะไรชื่อว่าสี่ อาจารย์ถามอีก หลวงพ่อยังไม่ได้เฉลยข้อสามเลยครับ ผมจึงยังไม่ทราบว่าถูกหรือผิด ถ้าเราถามต่อแสดงว่าคำตอบของเธอถูกต้อง อะไรชื่อว่าสี่ ท่านทวนคำถามอีกครั้ง ไม่ทราบครับ คำตอบคือ อาหารสี่ ไหนบอกมาสิอาหารสี่มีอะไรบ้าง มีกวลิงการหาร หรืออาหารคือคำข้าว ผัสสาหาร อาหารคือผัสสะ มโนสัญญาเจตนาหาร อาหารคือมโนยสัญเจตนา และวิญญาณอาหาร อาหารคือวิญญาณครับ อะไรชื่อว่าห้า อุปทานขันธ์ห้าครับ อะไรชื่อว่าหก อายตนะภายในหกครับ อะไรชื่อว่าเจ็ด ไม่ทราบครับ คำตอบคือ วิญญาณฐิติเจ็ด ไหนบอกมาสิว่าวิญญาณฐิติเจ็ดมีอะไรบ้าง ไม่ทราบครับ ศิษย์ยังคงยืนยันคำตอบเดิม อาจารย์จึงต้องเฉลยว่า วิญญาณฐิติเจ็ดก็คือที่ตั้งของวิญญาณเจ็ดอย่าง ได้แก่หนึ่ง สัตว์เหล่าหนึ่ง มีกายต่างกัน มีสัญญาต่างกัน ได้แก่มนุษย์ เทพบางพวก เปรตบางจำพวก สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายต่างกัน มีสัญญาอย่างเดียวกันได้แก่ เทพพวกพรหมที่เกิดด้วยปฐมฌาน สาม สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาต่างกัน ได้แก่เทพพวกอภัสรพรหม สี่ สัตว์เหล่าหนึ่งที่มีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาอย่างเดียวกันได้แก่ เทพพวกสุภกิณหะพรหม ห้า สัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ หก สัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ เจ็ด สัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงอกินจัญญายตนะ อะไรชื่อว่าแปดครับ คราวนี้คนถามกลับเป็นศิษย์ ถ้าเราเป็นผู้ถามเธอจะตอบว่าอะไร ผมก็ตอบว่าโลกกระทำแปดครับ อะไรชื่อว่าเก้าอาจารย์เห็นศิษย์ตอบได้จึงถามต่อ ไม่ทราบครับ คำตอบคือสัตวาสเก้า สัตวาสเก้าคืออะไรครับ คือที่อยู่ของสัตว์เก้าอย่าง สี่อย่างแรกเหมือนกับวิญญาณฐิติข้อหนึ่งถึงข้อสี่ ข้อที่ห้าสัตว์เหล่าหนึ่งไม่มีสัญญาไม่เสวยอารมณ์ คือไม่มีเวทนาได้แก่ เทพ พวกอสัญญีสัตว์ข้อหก ข้อเจ็ดข้อแปดเหมือนกับวิญญาณฐิติ ข้อห้าข้อหกและข้อเจ็ด ส่วนข้อเก้าคือสัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ เอาละทีนี้ก็มาถึงข้อสุดท้าย อะไรชื่อว่าสิบ หวังว่าเธอคงตอบได้นะ กุศลกรรมบทสิบใช่ไหมครับ ถูกแล้วนี่แหละคือปัญหาที่พวกเจ้าลัทธิหรือนักบวชนอกศาสนาตอบให้สมบูรณ์ไม่ได้ มีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ทรงตอบได้อย่างครบถ้วน ยังผลให้พวกนอกศาสนาจำนวนไม่น้อยยอมรับนับถือ แม้แต่พระเจ้าปเสนทิ พระราชาครองแคว้นโกศล ซึ่งแต่เดิมก็ไม่ทรงนับถือพระพุทธองค์ ครั้นได้ทรงสนทนากับพระพุทธองค์บ่อยครั้ง จนในที่สุดก็ทรงยอมรับ นอกจากนี้ยังทรงกราบทูล สรรเสริญพระผู้มีพระภาคสิบประการ คือทรงเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนเป็นอันมากหนึ่ง ทรงมีศีลหนึ่ง ทรงเสพเสนาสนะอันสงัดหนึ่ง ทรงสันโดษด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้หนึ่ง ทรงเป็นผู้ควรของคำนับจนถึงทรงเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกหนึ่ง ทรงมีถ้อยคำขัดเกลากิเลสหนึ่ง ทรงได้ฌานสี่ตามปรารถนาหนึ่ง ทรงระลึกชาติได้หนึ่ง ทรงมีทิพยจักษุ และทรงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะอยู่ในปัจจุบันหนึ่ง แต่ผมว่าที่พระเจ้าประเสนพรรณนามาทั้งหมดนี้ ก็ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคุณงามความดีที่พระพุทธองค์ทรงมีทรงเป็น ทำไมพระเจ้าประเสนทิจึงไม่ทรงกล่าวถึงพระพุทธคุณเก้าประการ ของพระพุทธองค์ละครับหลวงพ่อ เพราะพระราชาปเสนทิทรงเป็นปุถุชน ย่อมไม่สามารถเข้าพระทัยลึกซึ้งได้ อีกประการหนึ่ง พระองค์ก็ไม่ได้ทรงนับถือพระพุทธองค์มาก่อน ไม่เหมือนพระเจ้าพิมพิสาร ที่แม้จะเป็นศิษย์พวกชตินมาก่อน แต่เมื่อชตินได้สาธยายพระพุทธคุณทั้งเก้าให้ทรงสดับ ก็ทรงบังเกิดความเลื่อมใส ครั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรด พระองค์ก็ทรงได้ดวงตาเห็นธรรมในทันที แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ทรงถูกพระโอรสกระทำปิตุฆาต แล้วเธอรู้ไหมว่าเหตุใด พระเจ้าอชาตศัตรูจึงทรงทำปิตุฆาต เพราะพระองค์ไปคบค้าสมาคมกับพระเทวทัตใช่ไหมครับ พระเทวทัตเป็นพาล จึงเข้าตำรา คบพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล เพราะเหตุนี้แหละ พระพุทธองค์จึงตรัสมงคลข้อแรกว่า ไม่คบพาล เพราะถ้าเริ่มต้นชีวิตด้วยการคบคนชั่วแล้ว อย่าหวังว่าจะบรรลุถึงคุณความดีได้ ตะวันคล้อยลอยชายเข้าไม่นานนัก ความมืดก็เข้ามาปกคลุม อาจารย์กับศิษย์เดินทางมาถึงที่หมายพอดี ดงพญาเย็นเป็นส่วนหนึ่งของวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งวนอุทยานแห่งนี้มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดต่างๆ ถึงสี่จังหวัด ได้แก่นครราชสีมา นครนายก สระบุรี และปราจีนบุรี คืนนี้เราจะพักแรมกันที่นี่ อาจารย์บอกศิษย์เมื่อมาหยุดที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ใบหนา ถึงดงพญาเย็นแล้วเหรอครับ ผู้เป็นศิษย์ถาม ป่ารกทึบดูน่ากลัว เสียงนกกาก็พากันร้องเรียกรัง เมื่อตอนหัวค่ำสงบลงแล้ว มีเสียงร้องของสัตว์ป่าดังมาแต่ไกล ท่านพระครูรู้สึกกลัว จึงถามหลวงพ่อดำว่า เสียงอะไรครับหลวงพ่อ เสือ หลวงพ่อดำตอบ แล้วเขาจะมาทำอันตรายเราไหมครับ ก็แล้วแต่ ถ้าเคยมีเวรมีกรรมต่อกันก็ต้องชดใช้ แต่ถ้าไม่เคยก็คงไม่ต้อง ว่าแต่เธอหิวหรือเปล่า ถามอย่างอาทร ก่อนหน้านี้หิวครับ แต่ตอนนี้ไม่หิวแล้ว ความกลัวมันไล่ความหิวไปไกล ไกลลิบเลยครับหลวงพ่อ ภิกษุวัยสี่สิบห้าสารภาพ กลัวก็กำหนดกลัวหนอ กลัวหนออย่าลืม อย่าอยู่โดยปราศจากสติแม้นาทีเดียว ว่าแต่เธอจะปักกลดตรงนี้หรือว่าจะไปหาที่ใหม่ อาจารย์ถามศิษย์ แล้วหลวงพ่อล่ะครับ ศิษย์ถามอาจารย์ ถ้าเธอเลือกตรงนี้เราก็จะไปหาที่ใหม่ แต่ถ้าเธอไปหาที่ใหม่เราก็จะอยู่ตรงนี้ ตามพระวินัยบัญญัติ พระธุดงค์ต้องปักกลดห่างกันยี่สิบห้าวาไม่ใช่หรือ ท่านอ้างพระวินัย ยกเว้นสักครั้งไม่ได้เหรอครับหลวงพ่อ ผมยังไม่ชิน เอาแค่สิบวาก็พอ เผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ตะโกนเรียกกันได้ ศิษย์ต่อรอง ไม่มีการตะโกน และไม่มีการช่วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าให้จำคำของสมเด็จโตไว้ คิดถึงท่าน ท่านก็คิดถึงเรา เอาละบอกมา ว่าเธอจะอยู่ตรงนี้ หรือจะขยับเข้าไปอีกยี่สิบห้าวา อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ตอบเสียงอ่อย เมื่อเห็นว่าไม่มีทางเลือก